สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง May-Collar Crime อีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้เรื่องราวที่เมย์จะมาเล่านั้นเป็นตอนพิเศษนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขายบ้านของเหตุฆาตกรรมของ Russell Williams นั่นเอง เรามาดูกันสิว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะขายได้ไหม ถ้าเกิดขายได้เนี่ยใช้เวลากี่ปีนะกว่าจะขายได้ หรือถ้าขายไม่ได้เนี่ยเขามีวิธีจัดการยังไงกับบ้านหลังนี้ เรามาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ
เมย์ขอเกริ่นคร่าวๆเกี่ยวกับบ้านเหตุฆาตกรรมนี้ว่า เจ้าของบ้านคือ Russell Williams เป็นอดีตผู้บัญชาการฐานทัพอากาศที่ ซี เอฟ บี Trenton ได้ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงสองคน และล่วงละเมิดทางเพศ และฆาตกรรมผู้หญิงอีกสองคน ซึ่งหนึ่งในเหยื่อผู้เสียชีวิตชื่อ เจสสิก้าลอย ถูกนำมาที่บ้านของเขาที่เมืองทวีตจังหวัดออนทาริโอ ประเทศแคนาดา เขาได้ฆาตกรรมเจสสิก้าที่บ้านของเขาในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมปี สองพันสิบ และนำศพเธอไปทิ้งไว้ที่โรงจอดรถเป็นเวลา สองถึงสาม วัน หลังจากนั้นกลับมานำศพเธอไปทิ้งที่ฮันติงแคมป์ห่างจากบ้านเขาประมาณ หกถึงสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง หลังรัสเซลถูกจับกุมในวันที่ เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ เหยื่อของเขาทั้งสามคนแบ่งเป็นผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศสองคน และครอบครัวของเจสสิก้า ได้ยื่นคำร้องเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายหลายล้านเหรียญแคนาดา และฟ้องร้องแมรี่ ภรรยาของรัสเซลด้วย หก สัปดาห์หลังการจับกุม บ้านของรัสเซลในออตตาวา มีราคา เจ็ดแสน เหรียญในปีที่ซื้อมา แมรี่ยอมจ่ายเงินสดให้รัสเซล เป็นจำนวนเงิน หกหมื่นสองพัน เหรียญ สำหรับค่าเงินกู้บ้านที่รัสเซลออกไปก่อนหน้านี้ ดังนั้นบ้านที่ออตตาวาจะตกเป็นของแมรี่คนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนบ้านที่เมืองทวีตจะเป็นของรัสเซลเพียงคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แต่มูลค่าของบ้านจะน้อยกว่าบ้านที่ออตตาวาประมาณเกือบสี่เท่าเลย บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากฐานทัพอากาศ ซี เอฟ บี Trenton เพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ตอนขึ้นศาลประมาณกลางปี สองพันสิบ แมรี่ได้บอกศาลว่า เธอได้จ่ายเงินสดให้รัสเซลไปแล้วสำหรับค่าบ้านที่ออตตาวา จุดประสงค์ที่เธอต้องทำแบบนี้เพื่อความปลอดภัยทางการเงินของเธอนั่นเอง แต่ผู้พิพากษาได้สั่งทั้งสองคนว่า ห้ามเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ใดๆ จนกว่าคดีจะสิ้นสุด วันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันสิบ ศาลได้พิพากษาจำคุกรัสเซลตลอดชีวิต โดยไม่สามารถอุทธรณ์ได้เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี หลังจากนั้นไม่นาน แมรี่ได้ขอหย่ากับเขาในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบ ในปี สองพันสิบสอง ตั้งแต่เกิดเหตุฆาตกรรม บ้านของรัสเซลได้ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้ ไม่มีใครมานอน ไม่มีใครมาอยู่อาศัย จะมีเพียงแต่คนที่ผ่านไปมา เพื่ออยากจะมาดูสถานที่เกิดเหตุด้วยตาของพวกเขาเท่านั้นเอง ของทุกอย่างที่เป็นของรัสเซลก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย วันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสอง มีคนใช้ชะแลงงัดหน้าต่างให้เปิดออก และปีนเข้ามาด้านในบ้านของรัสเซล ขโมยเรือลำใหญ่ที่เก็บไว้ในโรงจอดรถ ไม่รู้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ที่เรือลำนี้มันถูกเผาและทิ้งไว้ในถนนเส้นเดียวกันกับที่ทิ้งศพเจสสิก้าลอย ตำรวจจับขโมยไม่ได้ ตอนที่รัสเซลถูกจับกุม เพื่อนบ้านแถวนั้นอยากให้บ้านของเขาถูกรื้อถอน ซึ่งรอนเมอร์ดอชเพื่อนบ้านติดกันก็คิดเช่นนั้น ส่วนเพื่อนบ้านติดกันอีกด้านหนึ่งชื่อรอรี่โจนส์บอกว่าถ้าบ้านมีการรื้อถอนและถูกทำลายลง เขาก็อยากจะซื้อที่ดินว่างเปล่านะ สามปีต่อมา รอนได้เปลี่ยนความคิดของเขาอย่างช้าๆ เขาเห็นบ้านหลังนี้ทุกวัน และรู้สึกเปลี่ยนไปมาในแต่ละวัน ในที่สุดเขาคิดว่าลูกสาวของเขาสามารถย้ายมาอยู่บ้านข้างๆกันได้นี่นา ต้นปี สองพันสิบสาม รัสเซลได้ตัดสินใจขายบ้าน เพื่อต้องการนำเงินไปจ่ายให้กับผู้เสียหายที่ฟ้องร้องเขานั่นเอง นักกฎหมายของรัสเซลได้ติดต่อกับรอนไปเพื่อถามว่า คุณยังสนใจที่จะซื้อบ้านอยู่ไหม ผมไม่อยากติดต่อนายหน้าขายบ้านแล้ว เพราะไม่อยากให้มันเป็นจุดสนใจอีก ซึ่งแน่นอนว่ารอนตอบตกลง บ้านหลังนี้ของรัสเซลซื้อมาในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญ ในฤดูร้อนปี สองพันสี่ มันมีที่ดินอยู่ในทำเลที่ดีมาก ด้านหลังเป็นทะเลสาบ สามารถล่องเรือได้ และขายให้กับรอนเพื่อนบ้านของเขาในราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าราคาที่ซื้อมาถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญเลย รอนได้ซื้อบ้านที่อยู่ติดกันกับรัสเซลเมื่อปี สองพันสาม และย้ายมาอยู่ก่อนหน้าเขาเพียงหนึ่งปีเท่านั้น ถ้าบ้านที่รัสเซลขายในปีที่เขาย้ายมาอยู่ เขาจะซื้อบ้านของรัสเซลทันที เพราะที่ดินมันสวย เขาชอบมันมาก ครั้งแรกที่เขาพบรัสเซล เขายังพูดว่า คุณซื้อบ้านที่ผมต้องการเลยนะ จริงๆแล้ว รอนกับรัสเซลมีความสนิทสนมกันพอสมควร รอนเป็นเพื่อนบ้านคนแรกของรัสเซล และครอบครัวของรอนก็มักจะเชื้อเชิญรัสเซลให้มาร่วมกิจกรรมกับบ้านเขาเป็นประจำ แต่ก็แปลกที่รัสเซลได้เลือกครอบครัวของรอน เป็นเหยื่อรายแรกในการบุกรุกเข้าไปที่บ้านของเขา และขโมยชุดชั้นในลูกสาวของรอนที่อายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น หลังจากที่รอนซื้อบ้าน เขาก็ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงต่อ จะรื้อบ้านทิ้งทั้งหมดเลยไหม หรือจะซ่อมแซมแค่ห้องบางห้องเท่านั้น เขาเป็นช่างสร้างบ้าน และพยายามจะคิดหาวิธีที่จะทำให้บ้านกลับมาดูสวยงามเหมือนเดิม เขาพูดว่ามันคือบ้าน บ้านไม่ได้ทำอะไรเลย แต่คนต่างหากล่ะ และคนที่ทำมันอยู่ในคุกไปแล้ว นั่นคือที่ที่เขาควรจะอยู่ไม่ใช่หรอ ส่วนบ้านของมารีคัมอูที่เมืองไบรตัน ขายไปในราคา สองแสนสองหมื่น เหรียญในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบ หลังเกิดเหตุฆาตกรรมเพียง หก เดือนเท่านั้น และบ้านของเจสสิก้าลอย ขายไปในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสาม ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าบ้านของเหตุฆาตกรรมนี้ขายง่ายมาก ถ้าเกิดเขาอยากที่จะขาย เพราะคนที่ซื้อเขาแค่คำนึงถึงเรื่อง location ราคา เขาสามารถนำบ้านหลังนี้ไปขายต่อได้ในอนาคต และได้กำไรจากส่วนต่างของการขายอีกทอดหนึ่งด้วย และนี่คือเรื่องราวการขายบ้านเหตุฆาตกรรมที่เมย์นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ สำหรับ อี พี ต่อๆไป ถ้ามีเรื่องราวการฆาตกรรมในบ้าน เมย์จะพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับการขายบ้านเหตุฆาตกรรม มาเล่าให้ฟังเป็นตอนพิเศษอีกนะคะ โควิดยังคงระบาดอยู่ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ